สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพสร้างมาตรฐานอาชีพให้กับสังคม ให้การรับรองสนับสนุนฝึกอบรมสมรรถนะกำลังคน ให้สมเป็นมืออาชีพ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับการพัฒนากำลังคนในเมืองให้เป็นมืออาชีพเฉพาะทาง เสริมจุดเด่นของพื้นที่ให้เป็นเมืองแห่งมืออาชีพ บายสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนั่นเองค่ะ คราวที่แล้วจำกันได้ไหมว่าน้องพาไปไหนมา พาไปตะลุยสตรีทฟู้ดย่านฝั่งธนมา นั่นก็คือตลาดพลูใช่ไหมคะแม่ไปฝั่งธนแล้วก็ต้องมาฝั่งพระนครกันบ้าง ต้องบอกว่าที่ที่จะพาไปคราวนี้นะคะ เป็นตลาดที่เก่าแก่ และอายุไล่เลี่ยกับตลาดพลูเลยทีเดียว นั่นก็คือตลาดน้อยเขตสัมพันธวงศ์นั่นเองค่ะ ความพิเศษของที่นี่นะคะ ต้องบอกเลยว่านอกจากที่คุณจะได้เดินแล้วก็ตะลุยเนี่ยรับประทานอาหารนะคะ จากรสมือของเหล่าบรรดามืออาชีพ เกือบทุกร้านเนี่ยเขาอยู่คู่นะกับกรุงเทพมหานครมานะเรียกได้ว่าเป็นตำนานเลย และสมกับที่ได้รับการแนะนำให้เป็นเมืองแห่งมืออาชีพ จากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพด้วยค่ะ คุณกินอิ่มแล้วเนี่ยคุณอย่าลืมเลยห้ามพลาดเด็ดขาดคือ เดินชมบรรยากาศของเมืองด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ตลาดน้อยเป็นย่านชุมชนคนจีนเก่าแก่ที่อยู่คู่กับกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น โดยเป็นย่านการค้าริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ที่ขยับขยายต่อเนื่องมาจากย่านสำเพ็ง ที่นี่จึงเต็มเปี่ยมไปด้วยจิตวิญญาณของอดีต และลมหายใจของปัจจุบัน มีทั้งร้านเจ้าเก่าจานเด็ดที่สืบทอดเคล็ดลับมาตั้งแต่บรรพบุรุษ และร้านอาหารสมัยใหม่ ที่ประยุกต์รูปแบบและรสชาติ รวมถึงบรรยากาศให้เป็นปัจจุบัน แต่ถึงกระนั้นก็ไม่ขัดเขินจนแปลกแยกจากบรรยากาศดั้งเดิมของย่านนี้ ตลาดน้อยจึงเป็นเมืองมืออาชีพที่เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์เฉพาะตัว ชวนให้ไปเยือนสักครั้ง หรือว่าจะไปซ้ำอีกหลาย ๆ ครั้งก็ไม่น่าเบื่อแน่นอนค่ะ สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนากำลังคนในเมือง ให้เป็นมืออาชีพเฉพาะทางในด้านอาหารสตรีทฟู้ดและยกให้เป็นเมืองแห่งมืออาชีพอีกสถานที่หนึ่งอีกด้วยค่ะ ซึ่งแต่ละร้านได้รับการประเมินจากเชฟมืออาชีพ โดยประเมินการทำอาหารริมบาทวิถีตามหลักเกณฑ์ความสะอาด ปลอดภัย และได้มาตรฐานจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพค่ะ เอาเป็นว่าหากมาหาของกินที่ตลาดน้อย ไล่ยังไงก็ไม่หมดต้องลองมาชิมกันให้ถึงที่จะดีกว่าค่ะ
ต้องบอกอย่างนี้เลยว่าวันหนึ่งเนี่ยคงไม่พอแน่ๆนะคะสำหรับใครที่จะไปเยือนตลาดน้อย เพราะที่นี่เนี่ยเขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองแห่งมืออาชีพที่สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเนี่ยนะคะเขาไปร่วมพัฒนากำลังคนในเมืองให้เป็นมืออาชีพเฉพาะทาง ถ้าคุณได้เห็นสัญลักษณ์นี้แล้วก็ให้คุณมั่นใจได้เลยว่าคุณจะได้พบกับมืออาชีพอย่างแน่นอนค่ะแหมสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ ต้องขอลาไปก่อนและกลับมาเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
กำลังคน ให้สมเป็นมืออาชีพ